สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ChinLi Channel นะผมอยู่กับเกม One Piece Bounty Rush กันอีกครั้งหนึ่งนะผมวันนี้ก็มีตัวละครใหม่ล่าสุดเพิ่งเข้ามาในเกมเกมนี้เลยนะผมก็คือโฮดี้โจนนะฮะแล้วก็ตัวละครราชาเนปจูนนั่นเองนะผมเป็นตัวละครสายวิ่งและก็สายโล่ที่เป็นสีเขียวทั้งคู่เลยนะผมแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูกันในคลิปนะผมรบกวนฝากกดไลค์ให้กันนิดนึงนะถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ต่อไปก็สามารถกด subscribe ไปได้เลยนะผมโอเคครับผมถ้าพร้อมแล้ว เข้าไปดูกันในคลิปเลยครับ มาเริ่มดูกันที่เรื่องราวของตัวละครตัวแรกกันก่อนเลยนะผมโฮดี้โจนส์นั่นเองนะครับผมเป็นตัวละครสายวิ่งสีเขียวนะผม stat พื้นฐานนะฮะจริงๆ Attack ดูค่อนข้างที่จะไม่เยอะมากมายขนาดนั้นนะผมแต่ว่า เอช พี กับ Defense เนี่ยค่อนข้างที่จะ balance นะฮะก็คือ Attack อาจจะเบานิดนึงแต่ว่ามันอาจจะไปเก็บความแรงจาก skill หรือว่า trait ของตัวละครแทนนะผมมาดูกันที่ skill เลยนะผม skill ที่หนึ่งนะผม Energy Steroid The Power Drug นะผมเป็นการโดบยานั่นเองนะฮะถ้าเกิดว่าใช้ skill นี้เนี่ยตัวเองเนี่ยจะอยู่ในสถานะ Energy Steroid สิบแปด วินาทีเลยนะผม แล้วก็โดนตัด Max เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ทุกครั้งที่ใช้นะผม แล้วก็มีเด้งเลือดขึ้นมา สามร้อยสิบเก้า นะผมค่อนข้างได้เยอะ แล้วก็ cooldown ค่อนข้างจะไวมากๆด้วยนะผมแปลว่าในหนึ่งเกมเนี่ยตัวละครตัวนี้จะสามารถใช้ skill นี้ได้แค่ สิบ ครั้งนะฮะ เพราะว่าก็จะไม่เหลือ Max เอช พี ลงเหลืออยู่แล้วนะฮะ ถ้าเกิดว่าใช้ skill นี้ สิบ ครั้งนะผมก็คือโดนตัด Max เอช พี ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือน่าจะตายนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะตายเลยไหมหรือว่ามันจะเหลือเลือดแค่หนึ่งเท่านั้นเองนะผม แต่ว่าคิดว่าน่าจะไม่มีใครใช้ถึง สิบ ครั้งหรอกนะผมในหนึ่งเกมนะฮะสถานะ Energy Steroid นะผมก็คือจะมีการชะงักนะผมไม่ได้รับสถานะเพิ่มเติมเข้ามานะผมหลังจากที่เราได้สถานะนี้แล้วนะผมสถานะนี้จะหายไปในระยะเวลาที่กำหนดก็คือ สิบแปด วินาทีนั่นเองนะผมแต่ว่า cooldown มันอยู่แค่ ยี่สิบสี่ เองแป๊บเดียวก็ใช้ได้ใหม่แล้วนะครับผมแล้วก็จะมี trait ตัวละครเนี่ยในการลด cooldown อีกด้วยนะผมยังไงก็คือสถานะนี้แทบจะอยู่ตลอดเวลาเลยนะผมระหว่างที่เล่นตัวละครตัวนี้นะฮะส่วน skill ที่สองนะผม Shark Pack นะฮะเป็น skill ที่จะทำ damage สองฮิตนะผม cooldown แค่ ยี่สิบห้า วินาทีเองนะผมแถมยังมี damage เพิ่มเติมจากการที่โจมตีใส่ศัตรูเนี่ยที่ใช้ผลปีศาจอีกด้วย สองร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะโคตรจะแรงเลยนะผมถ้าโดนไปสองฮิตเนี่ยเท่ากับ damage สองเท่าตัวเลยนะฮะถ้าเกิดใช้กับพวกใช้ผลปีศาจนะผมต่อให้ base attack จะไม่เยอะแต่ถ้าเกิดว่าโดน สองร้อยเปอร์เซ็นต์แบบนี้เจ็บแน่นอนครับผมไปดูกันที่เรื่องของ trait ของตัวละครตัวนี้กันบ้างนะผมถ้าเกิดว่าตัวละครตัวนี้อยู่ในสถานะ Energy Steroid เนี่ยจะทำให้โจมตีปกติธรรมดาแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะผมพร้อมกับมีลด damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะฮะระหว่างที่เราโจมตีศัตรูที่มีพลังผลปีศาจนะผมจะลด cooldown skill หนึ่งลง ห้าเปอร์เซ็นต์นะนี่ไงยิ่งตีตัวที่ใช้ผลปีศาจเนี่ยยิ่งใช้ skill หนึ่งได้ไวขึ้นหรือว่าได้ถี่มากขึ้นนะผมระหว่างที่เราจับธงนะผมจะกันชะงักนะผมแล้วก็กันล้มด้วยนะฮะแปลว่าจะมีทั้งกันสถานะกันชะงักกันล้มระหว่างดึงธงนะผมถ้าเกิดว่าเราอยู่ในสถานะสเตียรอยด์แปลว่าจะขัดธงได้เนี่ยจะขัดการดึงธงของตัวละครตัวนี้ต้อง knockback เท่านั้นเลยนะผมตัวละครไหนไม่มี knockback เนี่ยขัดไม่ได้นะผมอย่างยามาโตะไม่มี knockback เนี่ยยามาโตะหมัดฟ้าเนี่ยไม่มี knockback คือขัดตัวละครตัวนี้ไม่ให้ดึงธงไม่ได้เลยนะฮะเพราะว่ามันไม่ล้มมันไม่ชะงักไม่ติดสถานะนั่นเองนะผม ถ้าตัวละครตัวนี้อยู่ในธงศัตรูที่มีเกจมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะผมจะดึงธงไวขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะถ้าตัวละครตัวนี้เลือดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะผมลด cooldown skill สองลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์พร้อมกับลด damage อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะผมแปลว่าถ้าเกิดว่าเลือดเต็มหรือมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยลด damage ตลอดเวลาถ้าเกิดมีสถานะของเอ่อ Energy Steroid นะผมลดไปถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะผมส่วน trait ที่สองนะผมถ้าเกิดเราล้มนะฮะลด cooldown skill หนึ่งลงอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยแปลว่าไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะผมตัวละครตัวนี้แทบจะเคลือบสถานะของเอ่อ Energy Steroid แทบจะตลอดเวลาเลยนะเพราะว่า cooldown มันค่อนข้างที่จะไวจริงๆนะผมถ้าเลือดมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์นะผมมีการตายหนึ่งครั้งนะฮะแล้วก็อันสุดท้ายคือถ้าเลือดมากกว่า เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือมีการชนะนั่นเองนะผมโดยภาพรวมนะผมตัวละครตัวนี้ก็เป็นตัวละครที่มาเพื่อแก้ทางตัวละคร meta สถานะในปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็นบิ๊กมัมไคโดอูตะยามาโตะหรือว่าจะเป็นเปโรสเปโรนะผมก็เป็นตัวละครที่สามารถชนะทางตัวละครเหล่านี้ได้หมดเลยนะฮะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะผมก็คือว่าตัวละครตัวนี้อาจจะแพ้ทางตัวละครอย่างโซโลนะผมหรือแชงเขียวนะฮะหรือโรเจอร์เองก็ดีนะผมเพราะว่าตัวละครตัวนี้อาจจะรับ damage ได้ไม่เยอะหรือว่าแชงเขียวเนี่ยมันสามารถตีทะลุพวกลด damage ได้หรือโซโลเนี่ยมันลบสถานะพิเศษของตัวละครตัวนี้ได้นั่นเองนะฮะถ้าเกิดว่าตีเพียงครั้งเดียวเท่านั้นเองสถานะ Energy Steroid เนี่ยหายไปเลยนะผมก็อาจจะต้องระวังตรงนี้นิดนึงนะ ส่วนทางด้านของตัวละครตัวถัดไปนะผมก็คือราชาเนปจูนนั่นเองนะผมเป็นตัวละครสายโล่สีเขียวนะฮะ stat โดยพื้นฐานนะผมคือ Attack คือต่ำแบบจัดๆเลยนะผมแต่ว่า เอช พี กับ Defense เนี่ยค่อนข้างที่จะสูงมากๆเลยนะผมในค่า stat ตรงนี้นะฮะแล้วก็มาดูทางด้านของ skill กันบ้างนะผม skill ที่หนึ่งนะผม Ultramarine นะผมเป็นท่าพลังคลื่นเต่าน้ำนั่นเองนะฮะทำ damage ห้าร้อยยี่สิบเจ็ดนะผมมีผล knockback ด้วยนะผมก็คือซัดปิวนั่นแหละฮะแล้วก็ทำ damage ใส่ผู้ใช้พลังผลปีศาจแรงขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะผมตรงนี้ก็คือเท่ากับว่าแรงขึ้นสองเท่านะฮะถ้าโจมตีใส่พวกตัวละครใช้ผลปีศาจอย่างไคโดหรือว่าจะเป็นบิ๊กมัมหรือตัวละครคิงนะฮะคือ damage คือแรงจัดๆเลยนะผมส่วน skill ที่สองนะผมก็คือกางโดมนั่นเองนะผมก็คือจะสร้างโดมออกมารอบตัวเองนะฮะมีการเด้งเลือดคืนมาด้วยแล้วก็ทำ damage ใส่ศัตรูได้ด้วยนะผมทำได้ทั้งสองเด้งเลยนะผมไม่ว่าจะทำ damage ใส่ศัตรูคือสองร้อยหกสิบสี่นะผมทั้งหมดสามฮิตนะฮะพร้อมกับลด speed ด้วยนะผมนอกจากนั้นยังไม่พอนะฮะยังสามารถลบสถานะต่างๆที่ติดต่อตัวเราหรือว่าเพื่อนร่วมทีมได้ด้วยนะผมถ้าเกิดว่าเพื่อนร่วมทีมเนี่ยก้าวขาเข้ามาใน barrier นะฮะแล้วก็กันสถานะระหว่างที่ใช้ด้วยนะผมเด้งเลือดคืนด้วยคือเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเป็นตัวละครสายโล่ในสาย support เลยนะฮะค่อนข้างที่จะดูดีมากๆเลยนะผมสำหรับตัวละครตัวนี้นะผม cooldown ค่อนข้างจะไวมากๆเลยนะผมยี่สิบเจ็ดวินะผมส่วนทางด้านของ trait ของตัวละครตัวนี้นะผมถ้าเกิดว่าเราถูกโจมตีโดยศัตรูที่มีเกราะนะผมหรือว่ายังมีเกราะหลงเหลืออยู่นะฮะจะเพิ่ม defense ให้ตัวเอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาสิบวินาทีพร้อมกับเด้งเลือดขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะ คือเป็นอะไรที่เอาไว้มาแก้ทางพวกตัวละครอย่างอุตะนะผมหรือว่ายามาโตะไฮบริดนั่นเองนะฮะเป็นตัวละครที่มีเกราะทั้งหลายคือตัวละครตัวนี้เอามาเหมือนมาแก้ทางตัวละครเหล่านี้นะฮะและถ้าเกิดว่าเราโจมตีศัตรูที่ใช้พลังผลปีศาจนะผมจะทำ damage แรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะผมก็คือสามารถกันธงกับตัวละครที่เป็นสายวิ่งที่มีผลปีศาจอย่างเช่นคิงหรือไคโดเนี่ยได้ดีมากๆด้วยเช่นกันนะฮะต่อให้จะถูกติดตัดเลือดไคโดนะผมถ้าเกิดว่าเรากด skill สองเนี่ยตัดเลือดก็หายแล้วก็ได้เลือดคืนมาอยู่ดีเพราะสามารถฮิวได้โดยที่ล้างสถานะที่ติดก่อนหน้านี้ออกทั้งหมดเลยนะฮะระหว่างที่เราใช้ skill สองนะผมจะกันชะงักนะผมแล้วกันล้มแล้วก็ลด damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะผมคือจะโคตรถึกเลยนะผมจะกางโดมไว้อยู่นะฮะถ้าเกิดว่าเราอยู่ในธงของตัวเองนะผมลด damage อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับกันชะงักด้วยนะผมก็คือกางโดมแล้วอยู่ในธงนะฮะลด damage แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะผมถ้าเกิดว่าเราถูกโจมตีจากศัตรูนะผมก็จะลด cooldown skill หนึ่งลง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะผมคล้ายๆกับความสามารถของเหรียญของไคโดเลยนะฮะก็จะมีท่าพลังขึ้นเต่าในการสวน damage กลับไปได้ด้วยนะฮะก็ถ้าเลือดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมลด damage อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมพร้อมกับลด damage เพิ่มเติมจากพวกพลังผลปีศาจอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะลด damage ตัวละครตัวนี้คือบอกได้เลยว่าเยอะมากๆเลยนะผมถ้าเลือดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กลางโดมเนี่ยถ้าเกิดเป็นตัวละครที่มีผลปีศาจหรืออยู่ในธงเนี่ยมันลดเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับลด damage ของตัวละครตัวนี้เรียกว่าลด damage แบบล้นๆเลยนะฮะ ล้นแบบล้นจัดๆนะฮะคือตีแทบจะไม่เข้าเลยนะผมถ้าเกิดว่าซับเต็ม boost ตันอะไรเงี้ย boost สองอะไรเงี้ยเวลตันอะไรเงี้ยผมว่ามันน่าจะอึดโคตรๆเลยนะผมถ้าเกิดว่าเพื่อนร่วมทีมถูกฆ่าตายแล้วผมเด้งเลือดขึ้นมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะโอ้โหอะไรมันจะเด้งเลือดเยอะขนาดนี้นะเนี่ยถ้าเกิดว่ารับ damage มากกว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ max เลือดนะผมเด้งเลือดขึ้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะผมตัวละครตัวนี้ผมว่ามาแก้ทางตัวละครที่มีเกราะแล้วก็พลังผลปีศาจทั้งหลายเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวละครสายวิ่งใน meta ที่เป็นคิงหรือไคโดเนี่ยตัวละครนี้ก็น่าจะเอาอยู่นะผม แต่ข้อควรระวังของตัวละครตัวนี้เลยนะผมก็คือการซัดปิวนั่นเองนะผมเพราะสามารถโดนถีบออกจากธงได้อย่างง่ายดายนะผมไม่ว่าจะเป็นเทของตัวละครหรือว่า skill ของตัวละครหรือระหว่างใช้ skill ของตัวละครเนี่ยตัวละครตัวนี้ไม่มีการกันซัดปิวใดๆเลยนะผมไม่เหมือนบุ๊กหรือบิ๊กมัมนะฮะที่จะแบบว่าการซัดปิวเปลี่ยนซัดปิวเป็นล้มนะฮะอันนี้ระหว่างที่ใช้ skill สองแค่จะกันชนะกับกันล้มเท่านั้นเองนะฮะแล้วก็ลด damage แต่ถ้าโดนซัดปิวเนี่ยสามารถขัดได้นะครับผมเพราะว่ามันไม่ได้กันนะฮะเป็นข้อเสียอย่างเดียวของตัวละครตัวนี้นั่นหมายความว่าตัวละครตัวนี้อาจจะแพ้แชงนะผมหรือว่าตัวละครสายวิ่งที่มีการ knockback หรือซัดปิวกระเด็นออกมานะฮะก็อาจจะได้ทำตัวละครตัวนี้เสียเปรียบนิดนึงตรงในเรื่องของตรงนี้นะผมแต่ถ้าเกิดนอกเหนือจากการซัดปิวเนี่ยตัวละครตัวนี้ค่อนข้างที่จะสุดมากๆเลยนะครับผม ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะผมสำหรับข้อมูลของสองตัวละครตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในเกมนะฮะเป็นยังไงกันบ้างครับผมว่าแต่ละตัวละครเนี่ยออกแบบมาเพื่อแก้ทางตัวละครใน meta ปัจจุบันหรือเปล่านะผมแต่ขอย้ำไว้ก่อนเลยนะฮะเหลือเวลาอีกแค่ไม่นานแล้วนะผมก็จะถึงครบรอบ สี่จุดห้า ปีนะผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครมีตำแหน่งสายโล่กับสายวิ่งที่ดีอยู่แล้วในสายสีเขียวนะฮะหรือว่าตัวใน meta อยู่แล้วนะผมถ้าไม่จำเป็นก็ไม่จำเป็นต้องใช้เพชรนะผมเก็บไว้นะฮะมันเป็นแค่ตัวดักก่อนจะถึง สี่จุดห้า ปีเท่านั้นเองนะผมแล้วยังไม่รู้เลยนะว่า สี่จุดห้า ปีเนี่ยตัวละคร ดี เอ็กซ์ ตัวใหม่จะมากี่ตัวกันแน่นะผมแล้วก็การันตีอยู่ที่เท่าไหร่นะผมเพราะฉะนั้นถ้าใจเย็นๆได้ก็ใจเย็นๆกันก่อนละกันนะฮะ ก็อยู่ที่ว่าคนชอบเลยนะผมถ้าเกิดว่าคนชอบสองตัวละครตัวนี้อยู่แล้วอยากจะสุ่มนะฮะก็สามารถสุ่มได้เลยว่าตัวละครมันค่อนข้างที่จะเก่งในแนวทางของตัวเองอยู่แล้วนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ชอบขนาดนั้นนะผมสามารถรอได้นะผมผมว่าดองไปก่อนก็ดีนะผมรอดูไปก่อนนะว่าตัวละครที่เอ็กตัวถัดไปที่จะเข้ามามันจะพีคขนาดไหนแล้วมันจะเก่งกว่านี้มากน้อยแค่ไหนนะฮะไว้ผมก่อนจากกันไปนะผมรบกวนฝากกดไลค์กันนิดนึงนะผมถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ต่อไปก็สามารถกด subscribe ไว้ได้เลยนะฮะส่วนนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับเจอกัน